ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะวันนี้นะคะสาวปานก็ได้มาที่หน้าบ้านนะคะ ของนายช่างของลุงของป้านะคะ ก็ มาเห็นนะคะก็ได้ข่าวนะคะว่าร้านกาแฟกกอกนะคะ หรือร้านของคุณกินะคะ ก็จะรื้อแล้วนะคะรื้อแล้วนะคะ รื้อ แล้ว ย้ายไปทำที่กกตูมนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายนะคะพี่กินะคะค่ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ ก็ คิดถึงนะคิดถึงวันเก่าๆนะคะ ที่ร้านกาแฟตรงนี้นะคะขายดิบขายดีนะคะ มีคุณภาพนะคะ ทุกคนนะคะก็ ต้อนรับนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็น อะไรนะ ลูกชิ้นหมูยอนะคะโหโหนะคะ ช่วงนั้นแบบ ระเบิดเถิดเทิงเลยนะลุงคุณกินะคะ ก็แบบอร่อยเนาะสินค้าก็อร่อย อะไรก็อร่อย กาแฟก็อร่อยนะคะ ก็ รื้อแล้วเนาะ เอฟ ซี รื้อเพราะเห็นมีช่างมาเก็บของมารื้อแล้ว ก็ นี่แหละ ก็งัดออกมาพื้นนะคะนั่นก็เป็นออฟฟิศนะคะ เก่านะคะของกาแฟกกอกนะคะ รื้อแล้ว นี่ ค่ะ นี่ กาแฟกกอกนะคะ ก็จะเหลือไว้แค่ความทรงจำดีๆนะคะ ไม่ที่กกอกนะคะ ความทรงจำดีๆนะคะ ความทรงจำมีเยอะแยะนะคะ ก็ จ้าสวัสดีจ้า มีน้อยมาแม่
มาก็
นี่เบนก็มานะคะ
โอ้โหโล่งเลย
โล่งแล้ว ต่อไปยังจะโล่งกว่านี้นะดูแล้ว
ปิดตำนานแล้ว
ปิดตำนานลงแล้วนะคะ ตั้งแต่หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ อยู่บริเวณนั้นนะคะ ก็ นี่บ้านป้าฮันนี่ บ้านลุงจิม บ้านพี่ลอมนะคะ หลายๆหลังนะคะที่อยู่ด้วยกันนะคะ บ้านพี่อ๋อนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะช็อปนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ก็เนาะ กาลเวลานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้นะคะ ถ้า ก็คงไม่มีใครย้ายไปไหนนะคะ ก็ทุกคนก็คงจะอยู่ที่นี่นะคะ ไม่มีใครย้ายไปไหน ถ้าเกิดว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะที่ผ่านมานะคะ ก็คงเป็นปัจจุบันและปัจจุบันคงไม่มีอดีตที่น่าจดจำนะคะค่ะ ก็สิ่งที่เผชิญมาสิ่งที่เจอมานะคะ มันหลายอย่างหลายเหตุผลนะคะ การร้องเรียนอะไรต่างๆนานานะคะ เราก็ต้อง น้อมรับทุกอย่างน้อมรับทุกสิ่งนะคะค่ะ ก็นี่แหละนะคะ พี่กิก็ไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาก็อุดหนุนลูกชิ้นเพิ่นอยู่นะนะคะสาวปานก็อุดหนุนเวลาแม่คุณพี่กินะคะ มาขายนะคะ ก็จะอุดหนุนประจำนะคะ อุดหนุนไปวัดบ้างนะคะ อุดหนุนไปวัด อุดหนุนไปอะไรต่างๆนานาเนาะ ค่ะ ก็นี่ คิดถึงวันที่เราประชุมขายสินค้า อะไรต่างๆ ก็มาอยู่ที่นี่นะคะ รวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ กว้างขวาง คิดถึงวันที่เราเป็น YouTube แรกๆนะคะ เป็น YouTube แรกๆ มีแต่ความอบอุ่นนะคะ คือไม่รู้อะไรถามพี่ๆ YouTube หลายเรื่องหลายราวนะคะ ก็ มันคงจะจะว่าชินมันก็ไม่ชินนะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ถามว่าเสียใจไหม เสียใจนะคะ ที่ผ่านมานะคะ มันแบบ อดีตเนาะ <coughs> ตั้งแต่องค์ปู่ของเรา ตั้งแต่อะไรนะ <coughs> มันก็ทำให้เรา เสียใจ แต่ไม่เป็นไรนะคะ สู้กันไปนะคะ ก็ ขอบคุณนะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ที พี ทุกคนนะคะ ที่ ทำให้ พวกเราได้รู้จักกัน ทำให้กกอกแห่งนี้นะคะ เป็นที่รู้จักของ เอฟ ซี หลายๆคน นะคะ ขอบคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วย ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณทุกอย่างนะคะ ขอบคุณที่ร่วมกันสร้างองค์ปู่ สร้างด้วยแรงกายและแรงใจ แรงศรัทธานะคะ ที่ เอฟ ซี มีให้องค์ปู่ปริจิตรนะคะ ถึงองค์ปู่ไม่ได้อยู่กกอกนะคะ แต่ก็ย้ายไปอยู่จำปาดงแล้วนะคะ นี่ย้ายไปอยู่จำปาดงแล้วนะคะ จำวันนั้นได้นะคะ วันที่องค์ปู่เดินทางออกไปจากกกอกนะคะ เดินทางไปนะคะ ก็ ทำให้เรานะคะ ทำให้เรานะ เสียใจ ต่างๆนานานะคะ ช่องใหญ่มา เบนช่องใหญ่มาโน่นเดินมาแพบแพบแพบ นี่ ก็เหลือไว้ความทรงจำดีๆ ความทรงจำ ที่งดงามนะคะ ขอบคุณคุณกินะคะ ขอบคุณพี่นิวนะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่เคยสร้างความอบอุ่น เคยให้ที่พวกเราพักกินน้ำกินท่า นั่งพักผ่อนนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ธุรกิจนะคะ ใช่ ธุรกิจของคุณกิเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะ ไปอยู่ที่ไหน คิดถึง
ที่เรานะ
ใช่
สมัครสมานสามัคคีอยู่ด้วยกัน
เนาะคิดถึงวันเก่าๆ ไม่น่าเป็นแบบนี้นะเบนเนาะ
ใช่
ได้แต่เสียดายนะ แต่ก่อนหมู่บ้านยูทูบเบอร์อยู่ตรงนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นนะอืม
นะคะ ใช่ฝั่งโน้นนะ ตื่นมาก็ชมบรรยากาศสวยๆ
ใช่
มาจิบกาแฟ
จิบกาแฟ
เดี๋ยวก็มีโรงทานมาทำอะไรมาประชุมมาขายสินค้าด้วยกันที่ตรงนี้นะคะ
อือฮึ
ก็อบอุ่นนะ
โหเรา เราเก่งมากเลยเนาะผ่านมา
อืมเนาะ
ขนาดนี้เลย
ใช่
สุดยอด
สุดยอด
แล้วก็รู้ไหมคะว่าเป็นกาแฟนะคะเจ้าแรกที่เกิดขึ้นในกกอกเป็น
สุดยอดมาก ใช่กาแฟกกอก
เจ้าเดียวที่เป็นแบรนด์นะ
เนาะ นั่นแหละ
กาแฟกกอก
ใช่
อืม
อร่อยนะ ที่คิดค้นออกมาได้กาแฟกกอกนะคะ
ใช่อร่อยด้วยหอมนุ่มกลมกล่อม ใช่ไหมโหตอนนั้นนะคะแอดมินก็อุ้มท้อง
ค่ะ หอมเถอะ
ขายผลิตภัณฑ์ แต่กินไม่ได้ก็รู้ว่ากินไม่ได้แต่ว่ามันก็หอมนะเออ
<coughs> ใช่สาปานกินเข้าไปสองซองขึ้นขาได้สบายเลย
ใช่
เก็บผักหวานได้สบายเลย
เนอะอืม
แต่ก่อน
เหลือไว้แต่ความทรงจำเนาะสปาน
นี่ ใช่ค่ะ เหลือไว้แต่ความทรงจำดีๆ
อืม
ที่เกิดขึ้น
ใช่
นั่นแหละ
ก็ประมาณนี้
นั่นแหละ
เจอป๋าใหญ่
ใช่
ทักทายป๋าใหญ่หน่อย
อืม เอาไปทักทายแกหน่อย เดี๋ยวจะนี่ โน่น เบนก็ไปทักทายนะคะ ป๋าใหญ่นะคะ
ป๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ ต้องเรียกว่าสวัสดีปีใหม่เลยแหละนะคะ สำหรับพี่แดงนะคะ ค่ะ กลับได้ละ
ได้ยินว่า
อืม ไปเดี๋ยวเจอกันอีก สู้ๆไป มีแต่คำว่าสู้ๆนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ เอฟ ซี ที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณวันวาน ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ขอบคุณ นี่การเวลาที่ทำให้พวกเราได้เจอกันนะคะ ขอบคุณ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ